ต่อมานะคะเราจะมา Export ไฟล์ส่งเงินเดือนส่งธนาคารนะคะ ให้แตกเมนูเงินเดือนนะคะ ออกมาแล้วก็ เลือกที่รายงานติดต่อข้างนอกนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เลือก Export เงินเดือนส่งธนาคารนะคะ เลือกเป็นธนาคารธนชาต ดับเบิลคลิกเลยค่ะ เรามาเปลี่ยนแค่ช่วงเดือนนะคะ ให้เป็น 022558 ค่ะ แล้วก็ใส่วันที่จ่ายก็คือ สิ้นเดือนของเดือน 2 นะคะ 28022558 ค่ะ ค่าธรรมเนียมนะคะ เราจะเลือกเป็นจำนวนเงินแล้วระบุค่าธรรมเนียมเท่ากับรายการละ 5 บาทนะคะ คลิกโอเคเลยค่ะ จะเลือกไปที่ Drive C นะคะ เลือกเก็บไว้ที่ smartbiz.win นะคะ กด select เลยค่ะ รายการก็จะบอกว่าทำรายการ Export ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะกด cancel ออกเลยนะคะ ก็จะมาดูรายการที่ว่าเรา export ไปอะค่ะ ให้เข้าไปที่ Drive C นะคะ ที่เรา export ไว้ smartbiz.win ก็จะมีรายการที่ขึ้นว่า 28022558 นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะคะ รายการก็จะขึ้นมาว่าตั้งแต่บรรทัดที่ 2 ลงมานะคะ ว่า นางสาวสุขใจเก่งมากเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็นายดีจริงแน่นอน อันนี้คือเงินเดือนนะคะที่ได้รับของนางสาวสุขใจเก่งมากคือ 46,315 บาทจุด75 สตางค์ ในนี้จะไม่มีจุดนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังจำได้อยู่ที่เราคีย์ไปเมื่อรายการที่แล้วก็จะถูกต้องนะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการ Export ส่งเงินเดือนส่งธนาคาร